แท้ วันนี้เราจะทำอะไรกิน
เราจะทำแจ่วปลาร้าค่ะ ดูนะคะดูดู
แล้วทำอะไรอยู่
เนี่ยกำลังคนเนี่ยกำลังคน
มีอะไรบ้างนะ
<laughs> มีพริกสดแล้วก็หอมแดงแล้วก็ข่า
ต้องคั่วสักเท่าไหร่
จนน้ำแห้งค่ะ ฮะ ซื้อร้านนั่นเลย อืมก็เขาบอกว่าแล้วบอกแล้วว่าเอาตัวใหญ่
แล้วหม้อนี้ทำอะไรเนี่ย
ต้มมะเขีย อันนี้ก็ กะหล่ำกับถั่วฝักยาว
ใกล้ได้ยัง
ใกล้แล้วค่ะ อีกจักหน่อย
น้ำบกแล้ว
คนไปเรื่อยๆ อีกจักหน่อยก็ได้แล้ว
หม้อนี้เราก็เติมผักมาแล้ว
ได้แล้ว